Yeah, y'all niggas already know what the fuck going on, bro. Real S D shit, nigga. Street made. Yeah, street made.
สวัสดีครับ กับผมนายวรัญชิต อุดชุมนารี รหัสนิสิต หกสี่ศูนย์หนึ่งสองศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สามหนึ่ง วันนี้กระผมก็จะมาสรุปเนื้อหาในวิชา สองศูนย์สองศูนย์หนึ่งหนึ่งสี่ สุนทรียศาสตร์สำหรับดนตรีศึกษา กลุ่มที่หนึ่ง เรามาเริ่มกันที่สุนทรียศาสตร์กันเลยนะครับ สุนทรียศาสตร์เป็นเรื่องที่ว่าด้วยความงาม ความไพเราะ ความรู้สึกทางบวก รู้สึกยินดีในสิ่งต่างๆ อาจเกิดจากผลงานที่ธรรมชาติสร้างขึ้น หรือมนุษย์สร้างขึ้น ความเป็นมาของสุนทรียศาสตร์ สุนทรียศาสตร์เป็นคำศัพท์ใหม่ที่บัญญัติขึ้นโดยอเล็กซานเดอร์ กอตเต บัมการ์ด ชาวเยอรมันเมื่อ สองพัน ปีก่อน นักปราชญ์สมัยกรีกเพลโต อริสโตเติล กล่าวถึงความสะเทือนใจ ซึ่งมันเป็นความรู้สึกการรับรู้ของมนุษย์ เป็นสิ่งที่โต้เถียงกันคือความงามคืออะไร มีมาตรฐานยังไง และเอาอะไรตัดสินว่าสิ่งใดงามไม่งาม ความหมายของสุนทรียศาสตร์ ว่าด้วยเรื่องมาตรฐานของความงามในทางทฤษฎีเกี่ยวกับประสบการณ์สุนทรียภาพกฎเกณฑ์ทางศิลปะ ในสมัยก่อนวิชานี้เรียกว่าวิชาทฤษฎีแห่งความงาม หรือปรัชญาแห่งรสนิยม สุนทรียภาพหรือสุนทรี เป็นความรู้สึกที่บริสุทธิ์ที่เกิดขึ้นณช่วงเวลาหนึ่ง เป็นลักษณะของอารมณ์ ความรู้สึก โดยที่บางอารมณ์ก็ไม่สามารถใช้คำแทนความรู้สึกได้ อย่างเช่น ความพอใจ เพลิดเพลินใจ ไม่พอใจ ความทุกข์ใจ การปลื้มใจ และความน่าเบื่อ และการที่จะรับรู้ถึงความรู้สึกนั้นได้ ก็ต้องมีสัมผัส และอวัยวะการรับรู้ เป็นการกำหนดรู้ความรู้สึกที่รับมา แต่ละประสาทสัมผัสก็จะมีการรับรู้ที่แตกต่างกัน ประสาทสัมผัสมีห้าอย่างคือ ตา หู จมูก ลิ้น และผิวหนัง สุนทรียศาสตร์กับความเป็นมนุษย์ ความแตกต่างระหว่างมนุษย์กับสัตว์ ความแตกต่างที่ชัดเจนก็คือ มนุษย์มีสมองที่สามารถสร้างสรรค์และพัฒนาความคิดได้ มนุษย์กับความคิด มนุษย์สามารถมีความอยากรู้อยากเห็น และหาวิธีแก้ปัญหา และยังค้นหาความจริง ความจริงเป็นสิ่งที่นิรันดร์ไม่มีการเปลี่ยนแปลง จิตตนิยม ความจริงคือจิตวิญญาณประกอบไปด้วย เนื้อหนังและวิญญาณ ทวินิยม มีความเชื่อว่าร่างกายและจิตวิญญาณคือความจริง วัตถุนิยม สิ่งแท้จริงของชีวิตและจักรวาลล้วนเป็นวัตถุเพียงอย่างเดียว ความสำคัญของดนตรีต่อมนุษยชาติ ดนตรีนั้นกำเนิดเกิดมาพร้อมๆกับมนุษย์ โดยมีการใช้เสียงดนตรีมาช้านานแล้ว และโลกก็ได้วิวัฒนาการก็ผ่านมาหลายยุคหลายสมัย ดนตรีก็วิวัฒนาการตามความเจริญของยุค จนมาเป็นเครื่องดนตรีและเพลงที่ร้องกันทั่วไป โดยดนตรีก็จะวิวัฒนาการพัฒนาตามยุคตามสมัยดังนี้ หนึ่ง โพลิโฟนิก เป็นยุคแรกของดนตรี สอง ยุคบาโรก ในยุคนี้ก็มีนักดนตรีเอกของโลกกำเนิดเกิดขึ้นมา สาม ยุคคลาสสิก ยุคนี้เป็นยุคใหม่ของดนตรี มีความรุ่งเรือง โดยมีนักดนตรีที่ชื่อว่าโมซาร์ทอยู่ในยุคนี้ด้วย สี่ ยุคโรแมนติก ยุคนี้ถือว่าเป็นยุคทองของดนตรีเลยก็ว่าได้ ห้า โมเดิร์นยุค ยุคนี้เป็นยุคของดนตรีแจ๊สกลับมามี อิมแพค อีกครั้งจนถึงปัจจุบัน โดยดนตรีนั้นแทรกซึมอยู่ในทุกๆอย่างและเกี่ยวข้องกับมนุษย์ตั้งแต่เกิดจนตาย และยังสามารถพัฒนาตัวของมนุษย์ให้มีจิตใจที่ดีขึ้นได้อีกด้วย และยังสามารถสร้างอาชีพ สร้างความดีความงามและผลงานให้กับมนุษย์เพิ่มมากขึ้นได้อีกด้วย ประสบการณ์สุนทรียภาพทางดนตรี ประสบการณ์เกิดขึ้นจากการที่ได้สัมผัสกับโลกภายนอกและประสาทสัมผัสทั้งห้า จะเป็นสัมผัสหรือการรับรู้ต่างๆ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ ประเภทของประสบการณ์มีสองประเภท คือ หนึ่ง ประสบการณ์ตรง คือการที่เราได้สัมผัสรับรู้และพบเจอในสิ่งนั้นๆ หรือเหตุการณ์นั้นๆ ด้วยตัวของเราเองโดยตรง เราจะสัมผัสได้ถึงประสบการณ์นั้นได้ดี และแท้จริงไม่มีผิดเพี้ยน สอง ประสบการณ์รอง คือการที่ได้รับประสบการณ์จากการบอกเล่าจากบุคคลอื่น เราจะได้รู้สึกมากกว่าหรือน้อยกว่าก็ได้ และนั่นก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ ลักษณะเฉพาะของประสบการณ์ทางสุนทรียะ ประสบการณ์สุนทรียะเป็นความรู้สึกที่เกิดจากการสัมผัสเรื่องราวต่างๆ โดยตรงในช่วงเวลาขณะนั้น ทำให้เกิดผลสองอย่างคือ ผลที่ได้เป็นความรู้ และผลที่ได้เป็นความรู้สึก หนึ่ง ผลที่ได้เป็นความรู้ คือเราสัมผัสหรือรู้สึกกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แล้วเราก็ได้ความรู้จากสิ่งนั้น สอง ผลที่ได้เป็นความรู้สึก คือเกิดจากความรู้สึกความพึงพอใจของเราเอง ประสบการณ์สุนทรีไม่จำเป็นต้องเกี่ยวกับความเป็นจริง ประสบการณ์สุนทรียะเป็นการรับรู้โดยไม่ต้องหวังผลประโยชน์ จึงไม่ต้องเกี่ยวข้องกับความเป็นจริง เช่น การเข้าชมงานศิลป์ การเข้าชมผลงานศิลปะ ประสบการณ์ทางสุนทรียะ หนึ่ง อยากดู อยากฟัง เพื่อสนองความอยากดูอยากฟังเท่านั้น สอง สนใจลักษณะที่ปรากฏมากกว่าประโยชน์ของมัน สาม ทำให้เกิดความพึงพอใจเสมอ สี่ ทำให้ลืมเหตุการณ์ในชีวิตจริงได้ชั่วขณะ เป็นเหตุให้ได้รับความผ่อนคลาย ห้า ทำให้เกิดความรู้สึกเป็นอันเดียวกันและความคิดล่องลอย แหล่งกำเนิดประสบการณ์ทางสุนทรียะ หนึ่ง มีความเข้าใจในเรื่องสุนทรียศาสตร์อย่างถ่องแท้ สอง มีความสามารถที่จะสร้างอารมณ์ให้เกิดเป็นภาพขึ้นมาได้ สาม ประสบการณ์นั้นจะต้องช่วยถ่ายทอดความหมายของสิ่งที่เราดูอยู่หรือฟังอยู่ สี่ มีความรู้สึกต่อสิ่งที่เรากำลังตัดสินใจดูหรือฟัง ห้า ต้องมีความรู้สึกตัวอยู่เสมอว่าเรากำลังสนใจอยู่ในขณะนั้น การเกิดความรู้สึกทางสุนทรียะ หนึ่ง ความรู้สึกถ่ายทอดได้ดีทางตาและหู สอง การดูและการฟังสามารถกระทำได้ทั้งระยะใกล้และระยะไกล สาม การดูและการฟังสามารถสร้างความประทับใจได้ดีกว่าและนานกว่าประสบการณ์อื่นๆ การรับรู้สุนทรียภาพทางดนตรี หนึ่ง มีเจตคติที่ดีต่อดนตรี เปิดใจรับรู้ดนตรี มีความตั้งใจจดจ่อในการรับฟังดนตรี สอง การสร้างความประทับใจโดยการปล่อยอารมณ์ให้คล้อยตามดนตรี สองจุดหนึ่ง สภาพของจิตที่เปลี่ยนไป สองจุดหนึ่ง สภาพของจิตที่เปลี่ยนไปกับความรู้สึกที่สนองต่อจิต สองจุดสอง ความจริงใจต่อเสียงที่กินใจและจะจารึกจดจำไว้ในสมอง สาม การรับรู้เป็นการฟังอย่างมีเป้าหมายและฟังอย่างมีสติและสมาธิ สี่ ศึกษาหาความรู้ก่อนฟังเพลง หาข้อมูลเกี่ยวกับดนตรีที่จะฟัง ห้า การฟังดนตรีบ่อยๆซ้ำๆ เพื่อสร้างการเรียนรู้และสุนทรียะ หก ความเข้าใจในวัฒนธรรมเป็นองค์ประกอบการฟังดนตรีให้เกิดความงามทางสุนทรียะ และในหัวข้อสุดท้ายนี้นะครับ องค์ความรู้ที่ได้จากการเรียนรู้สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้าง จะยกตัวอย่างจากประสบการณ์ตรงของผมนะครับ จากความรู้ตามเนื้อหาที่ได้ศึกษามานั้น ผมจะนำเรื่องประสบการณ์ทางสุนทรี มาปรับใช้โดยจะแบ่งประสบการณ์ให้ชัดเจนว่าอันไหนเป็นประสบการณ์ตรง หรือประสบการณ์รอง ก็จะเกิดประโยชน์กับเรา เมื่อเราจะนำประสบการณ์นั้นๆ มาเล่าต่อ ยกตัวอย่างเช่น จากประสบการณ์ตรงของผม เมื่อผมได้เล่นกีตาร์ในงาน และมีพี่ที่เป็นมือกีตาร์มาสอนวิธีใช้หรือวิธีเล่น โดยตรงกับผมก็จะเป็นประสบการณ์ตรง ส่วนที่จะเป็นประสบการณ์รองนั้นก็คือ การที่พี่ๆนักดนตรีมืออาชีพ มาเล่าการเล่นดนตรีในร้านให้ผมฟัง ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์รอง ครับผมสำหรับการสรุปเนื้อหาและการนำองค์ความรู้ไปใช้ในวันนี้ ในคลิปของผมก็มีเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณที่รับชมและฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Yeah, yeah. Y'all niggas already know the fuck going on.